ไม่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 เรื่องอะไรพี่แบม
กูจำได้อยู่ว่ากูกูขายให้ใครแต่ว่ากูจำได้หมดว่าของใคร
ไม่ไม่ไม่ทวงทวงตังค์เขาเรื่องอะไร พี่แบม
แต่กูไม่ออกกูบอกว่า
กล้วย
กล้วยอะไรอ่ะ
กูจะกลับมา
พระพระจะมาฝากขายแล้วเขาไปซื้ออาหาร
ไม่ใช่มึงก็ไปถามเจ้าของร้านดูดิว่าเขาที่ไหนเขาเอามาสี่หวี
นั่นนั่นถ่ายหน่อย
อืม
ไม่ต้องถามไม่ใช่ญาติกู
หน่อยมาเคลียร์เรื่องอะไรกล้วยอะไรพี่แบมมาทวงเงินอะไร
ไม่ใช่มึงก็ถามกูก่อนมึงไม่ต้องบอกกู
เอากล้วยวัดมาขายอ่ะพี่หน่อย
ไม่ใช่กล้วยวัด
กล้วยใคร
หน่อยนุ่นชื่ออะไรชื่อดาวหรือเปล่า
เขามาฝากไว้
กูขายที่โน่นกูซื้อที่
อ้าว
พระองค์ที่ว่าเองไปแซวเขานั่นแหละ
โน่น ก็ไปมาถามกูก่อนมึงไม่ต้องยุ่งกูรู้จักหมดแล้วมึงออกไม่ได้อยู่ที่ดี
อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว มันยังไงอ่ะ
กูขายคือว่าใครเอากูก็จะไปบอกมาถามกูซะก่อนว่ากูชื่ออะไรเหมือนกัน
โอ้เรามีอุตส่าห์มีน้ำใจขายให้เนอะ
นั่นแหละดูมันนะเอาเงินพวกกูไป
เออ เออเอา
ขายให้ใครซื้อที่ไหนกูก็ต้องไปเอาที่นั่น
ไม่เธอมีน้ำใจอ่ะช่วยขายอ่ะ
แล้วก็ไม่มีเวลามาต่อล้อต่อ
ข้างหน้าไหม
เออ
เถียงกับมึง
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ไม่ไปเคลียร์เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งพระ
ไปเคลียร์ก็ไม่ต้องไปเคลียร์
เดี๋ยวพรุ่งจะมาโปรดก็คืนกับไป
กูรู้จักชื่ออยู่พวกมึงไม่ต้องไปเคลียร์ใช้ให้ได้เหอะ
แม่หลวงพี่อะแกมาโปรดอะ
มึง
ก็คืนกลับไปนะ
ขาย มึงฟังก่อนกล้วยใคร
อ้าว
กล้วยหลวงพี่เขามาฝากเราขาย
บักน้อมเอาไปกินแล้ว
อ่าเดี๋ยวไปเอาตังค์ที่ตะนอ
อ้าว
ไม่ใช่หลวงพี่ไหนเงียบเราไม่ต้องบอก
อ้าว เออเออเออ
หลวงพี่ที่เองแซว
กูเอามาสามหวีแล้วไม่ต้องบอกไปถามกันเอากล้วยวางที่ไหน
เออฟังฟังฟัง
วันที่หลวงพี่เดินมาโปรดเองไปแซวอะไรเขา
อ้าว
เรื่องของกู
อ้าวเฮ้ยมีการเซลพาด้วยเหรอเพื่อน
มึงไม่กินก็แล้วใช่ไหมอีเหี้ยมึงขายข้าวเจ้ามาให้เงินพี่หน่อยไว้ก่อนล่ะเออ
โอ้เมื่อวานฉัน เออเมื่อวานฉันไม่อยู่เลยไม่รู้เรื่องอะไรไง
อีแบมก็ได้ข้าวก็ได้เออ
เหรอ
อีดาวไงเมียบอกสนที่ไหนมันด่าว่ายนเลยนะ กูเอามาสามหวีแล้วไปทำปิ้งเมื่อวานนี้ไหม
เออ เหรอ
กูบอกจะไม่ตัวไม่เอกไหมเอาอีกไหมอีกไหม บอกขี่ยิ่งโง่
อ๋อเธอมาขายเมื่อวานนี้แล้วแล้วแล้วเธอเอาเงินให้ใครอ่ะ
ขี่แล้ว พี่ดาวขายอยู่โน่น
เออเออแล้วไง
เขาเอาแบงค์ร้อยบักบังไปซื้อมาสามหวีแล้วไปปิ้งให้พวกมันแดก
เออ อ๋อ
โอ้ย แล้วอีนั่นปิ้งเสร็จแล้วไม่ให้กูกินแล้วแล้วอยู่กี่บาทไม่รู้ยันหน่อยมาขายไว้ก่อนแล้วผัวมันอยู่โน่นร้านค้าของคุณ
เอา อ๋อเอาแล้ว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  เออแล้ว เออแล้วแล้วเปลี่ยนมาเขามาเขามาทวงตังค์เราเรื่องอะไรอ่ะ
ของเราหลังคาอีเจ้าเขาก็ไปบ้านมัน ไม่ได้ติดหมายถึงว่าวันนี้กูรู้อยู่ว่าพันเออว่าขายอีดาอยู่ร้านก็ว่ามันเอามาสามหวีแล้วก็อักบังให้ไปซื้อแล้วก็ยังได้ไปซื้อถ่านกูเลยว่าวิทยุพังก็เลยว่ากูจะเอาวิทยุในเครื่องพ่อบอกป้า
อ๋อ อืม อืม
อ้าวทำไมมึงนับไปห้าหวี
เหรอ อ้าว
มาหวีเมื่อก่อนนี่เมื่อวานนี้กูเอามาสามหวีเงินบอกบังเงินกูมีอยู่สิบกว่าบาท
ถ้ามันกล้วยหลวง
พี่ดาวถามพี่ดาวก่อนว่ามึงจะกินไหมล่ะวันเนี้ย
กล้วยหลวงพี่ก่อนนะ
หลวงพี่ที่ไหนหลวงพี่เอาซื้อข้างบนมึงฟังกูด้วยมึงเอาไปหวีนึงแล้วตักพี่น้องไม่ฉันไหมเงิน
หลวงพี่ที่เดินอ่ะ
อืม
มันมีกูยังไม่เอาแต่ดาวจ่ายไปแล้วตอนให้กูแล้วเจ็ดสิบแล้วบังให้กูสิบบาทแล้วกูปิ้งไว้นั่นไม่ได้กินสักลูก
อ่าเร่งบอกว่าเดี๋ยวปิ้งแล้วมาให้ข้าไม่เห็นได้กินเลย
ต้นตีมจ่ายยัง
<laughs> อ้าวทำไมงั้นวะเพื่อน
ดาวไม่ดาวตอนมาให้แล้วก็
เออ
มึงให้กูมา ก็เช้าอ่ะหวีละสิบไหมบางกูเลยเอามาสองหวีหรือเท่าไหร่แหละเขาบอกเขาเสียเขาอยู่ตรงนั้นแหละค่ะ
อืม เหรอ
กูเลยไปปิ้งไว้นั่นเขาบอกให้เอาให้พี่หยกที่เด็กอีหยกมาเอาแล้วอันนึงไอ้นั่นวันนี้ให้มันกินอ่ะช้อนเขียวอ่ะออกตัวนั้นเต็มแล้วอ่ะ
อืม อืม โอ้เราอุตส่าห์
อันนั้นเราเราบอกมึงเราชื่อดาวใช่ไหมพี่น้อยอืม
ขายให้เออ
แต่ไม่สมควรหรอกของพระกันนะ
มึงนอนกูก็เจ้าซื้อหรอกกูรู้อยู่ว่ามีจะเมื่อไหร่กูต้องเอาตัวนี้ก่อนให้มันขี่กับเพื่อนอะไรได้ไหม
อ่ะแล้วแล้วพี่แบมมาบอก อ่ะแล้วทำไมพี่แบมมาบอกของพระอ่ะ
พี่แกหลวงพี่มาฝากไว้ไง
ไอ้เหี้ยมัน
เอาเหรอ
จะให้ซื้อพวกอาหาร แมวพวกอาหารหมา
ไม่ใช่
เหรอ
มึงก็พูดผิด
อ่าพูดผิด
แล้ว ดาวพี่ดาวไหมเมียพี่สนไหม
<laughs> จะฟังใครดีวะเนี่ย
บอกเก้าก็อยู่ในโลกนั้นเนี่ย
เออจะฟังใครดีวะเนี่ย
บอกสวนรู้สึกเหมือนของราชการที่
เมื่อเช้าหลวงพี่แกมายืนอยู่หน้าบ้านนะแกบอกว่าคนที่สุดจิตอยู่ในบ้านหมอปลาไหมเราก็บอกอยู่ค่ะอยู่
อาจารย์นะ คนอ้วนไงมึงฟังกูด้วยเนี่ยมันบอกให้เอาไว้กินพรุ่งนี้ด้วย วันนี้พรุ่งนี้มันกินแล้วมันบอกมะรืนนี้ไม่กินด้วย
ฟัง
มันบอกให้เหลือไว้กิน
ฟัง
แล้ว
ฟัง ฟัง
ไม่มึงบอก ก็รอบแรกยัง เอาไปไหนขาย เอามาแล้วเพิ่งเอามานะ
แกนี่มีปัญหาทุกวันเลยนะ
กระเจ้ากระเจ้าสิมีไงเลย
เมื่อวานฉันก็ไม่อยู่เนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย
ยังกระเจ้าจะอนุญาตก่อน
อ่ะถ้า
ไม่ต้องป้าให้มันมีปัญหา
ถ้า มึงไม่ต้องรอผู้ใหญ่ปลาเรามึงเลือกมาขายเลย
รอได้ไงของพระเจ้าเพิ่งมาของใหม่ๆนะลุงเออไอ้คนป่วยรุ่นหลังยี่สิบสี่คน
เอ้ยของใครเอามา
ใช่ไม่เลือกขายข้างนะ
เราจะมาเลือกมาขายไม่ได้นะพี่แบม
รออ่านเห็นไหม
ก็ไม่ได้
ย่าไม่ให้ขาย
ก็ใช่ไงรู้อยู่
เขาเอามาแจกผู้ป่วยเองจะเอาไปขายได้ยังไงสมจิตไม่ได้
ยังไม่เห็น เอออย่าไปพูด
อ่า
ฟังดิเออ
เออเอาไปขายได้ยังไงเออพี่แบมก็พูดมั่วซั่วเลย
พูดมั่วซั่วกันเฉยแต่ว่าปวดขี้ไอ้เหี้ย แต่เพิ่งเอาไป
เออเข้ามามาบริจาคเธอเธอจะเอาไปเลือกไปขายไม่ได้
ถ้าเกิดออกมาสวยแล้ว
ของเขาเอามาแจกฟรีจะไปขายได้เอาเงินได้ไงมันไม่ใช่ แกต้องฟังฉัน จะฟังพี่แบมไม่ได้แกต้องฟังฉัน
กูอยู่กับพี่แรมเหรอ
เออ
ฟังก่อนนะยาย่า
เออเนี่ยเออเอาฟัง
ฟังว่ายังรู้แล้ววันนี้กูจะไปขอที่ไหนก็ได้ห้าสิบบาทกับแก
เออเดี๋ยวฉันให้เธอห้าสิบบาทวันเนี้ย
มันอยู่ที่วิทยุไอ้เหี้ยมันจะได้กินสักทีไหมเนี่ย
เดี๋ยวฉันให้เธอวันเนี้ยห้าสิบบาทเพื่อน
เอาเออเดี๋ยวกูเข้าไปเอาเองหมายถึงว่าวิทยุกูก็รู้แต่ว่าไอ้เหี้ยเออยังไม่ต้องการใช่ไหมอย่าเอาแป๊บเดียวพวกนี้กินได้หมดแล้วไอ้กำ
เออ
ถ้าเองเลือกทีหลังก็ไม่ได้สวย
เอาแค่ออก
อืม
ก็ให้แกย่าออกไปก่อนเออมันพูดเสียงดังแล้วยาย่า
ย่าเลือกเยอะแยะ ย่าเลือกสวยๆแล้วมาขายห้าห้าตัว
เอ อ
เออปวดขี้กูไปขี้
สองร้อย
จะทำความผิดไม่ได้นะเวลาฉันกลับมาเขาก็จะมี
ได้กระดาษก่อนนะ ไปจูบยาโอ
จะมาฟ้องฝ่ายปกครองไม่ได้นะเธอต้องเข้าใจฉันนะ
มึงบูดมึงมึงลงมือกัน
เออเนี่ย
เองดูก่อนที่ว่ามันสวยไหม
ไอ้ดาวก็ไม่ได้กินดอกเลยนะ
เออเขาเอามา
เดี๋ยวนี่ให้ปัดล้างเดี๋ยวพี่สมของไปรับมาตอนเราสองคนไม่อยู่
บริจาคแต่จะมาเลือกขายไม่ได้
ก่อน
ถ้ามึงอยากได้เอาที่ไหนมึงก็เฉยได้มันถูกตัวตัวนั่นดิอีเหี้ย
ติดย่างก็เลือก
เลิกก่อนมึงก็ขายมึงก่อนนะป้าวันนี้ถ้ากูอยากได้กูขอได้เลยแบบ
อืมขายไม่ได้เอามาแจก เราต้องแจกเอามาขายเอาได้ไง
กูไม่ว่าไม่ว่าบ้าแล้วมาถึงบ้านนะคุณ
อืม
วันนี้เขาจะไป
เอางี้เธอจะฟังฉันหรือจะฟังพี่แบม
เธอจะพูดก็พูดมากำลังฟัง
เอาไง เออเอาไง
พูดมาหมายถึงว่าให้ฟังด้วยกันแล้วจะรู้ว่าพูดอะไรมันก็เอียงตัวฟังกัน
เออแต่ฉันบอกขายไม่ได้
บอกพี่แบมอ่ะขายไม่ได้
เออบอกพี่แบมขายไม่ได้
แล้วมึงไปดูเอาเองดู
ได้เงินนะ
เออ
เต็มแล้วแกไม่ได้
เออเอามาแจกผู้ป่วย
เอาแล้วอะไรอีกพูดเรื่องบนสองบนสามคนนี้
เอ
ไอ้ห้าสิบบาท
อเอามาขายไม่ได้
วันนี้วันกี่อ่ะเออวันนี้อ่ะกูไม่มีตังค์กูไปเอาได้หรือเปล่าแบม
วันนี้
มึงเคยเอาไม่ได้แล้วมึงจะกินได้ยังไงแล้วเมื่อคนคนสอนมันอยู่เป็นกระสอบข้างหน้านะดาว
ไปหรอก วัน เมื่อวานเขาไม่ได้มารับเองถ่ายคลิปฟัง
เป็นกระสอบเลยแต่ว่าไม่มีผูก
เองฟัง เมื่อวานเองถ่ายคลิปวันนี้เองไม่ได้ถ่ายวันบ่ายสองโมงนะเขามารับเองกลับบ้าน
ก็วันนี้มาไหม
มาที่ไหนเขาเขาโทรมาเขาบอกว่าเองถ่ายคลิปอยู่
ก็เลยออกไปก่อนที่เราคนนั้นเออแต่วันนี้ขออยากเอากับแฟนทั้งร้อยก่อนที่ไหว
เออมาวันนี้นะ เออ วันนี้นะ
อืม
ไปวันนี้นะ
เอาจากวันสามก่อน
แล้วก็ค้างคืนหนึ่ง
กี่โมงบ่ายโมงไหม
ไปกับใคร
ไปไปเออ
ไปใครพี่แบม
อย่าเพิ่งถาม
ไปกับใคร
เดี๋ยวรอว่าเอาไปถือไว้นั่นก่อนของ
เออ
ไปกับใคร
ทุกสีเมือง อะไรนะ
ใครนะ ไปกับใคร
กลุ่มตะแกหมอมาเมื่อวานบอกว่าที่เรากินยามากี่คนน่ะอาม
อืม
เออทำไม
อืม
ใช่
ฟังก่อนแล้วนี้วันนี้เขาเลยไปถึงยาดีกว่าแต่มันไม่พูดนะเขามาเมื่อวานนี้นะแต่พรุ่งนี้เขาจะมาเขาว่าเอ๊ะท่านเล็กนั่งนี่คงไม่มาหรอกถ้ายาย่ายืนคงมาได้แล้วอยู่ข้างในคงออกมา
เขาให้ไปรับยา
ก็ไม่ ฮะ
จะไปมั่วไม่ได้เราจะออกไปมั่วคนอื่นไม่ได้
รู้แล้วแต่ว่ามันอยู่ที่ตัวไหนที่จัด
ยังไม่
วันนี้ไปยังไม่ได้
ยังอนุญาตให้ไป
เขามึงฟังกูด้วย
แล้วแต่เองนะเองไม่ไปอ่ะไปคนเดียวนะ ก็ยากูหมด
กี่ทุ่ม
กี่ทุ่มบ่ายบ่ายโมงอ่ะ
กูมารออยู่บ่ายโมงก็ยังไงก็วันเนี้ยก็เจ้าเข้าไปก่อนค่อยคุยกัน
เออเข้าไปเรียกนะ
ไม่ต้อง วันนี้เราค่อยคุยกัน มึงเชื่อค่อยคุยกัน
คุณเดี๋ยวนะเขายาไม่ได้
ไอ้ไปดู มันก็มาติดยืมฟังเขาเลยแล้วว่าจะเรียกเงินหมายว่า แล้วย่าเข้าไปข้างในแล้วก็ ค่อยคุยกันเวลาเราไปก่อน้
เฮ ยทำไมต้องเกี่ยวให้ฉันเข้าข้างในด้วยอ่ะ
แบบ
คุยคุยกันตรงนี้ฉันได้ยินด้วยดิ มาคุยกับแบมสองคนไม่ได้
หมายถึงว่าเอออย่าเพิ่งไปชวนคือว่าเขาบอกว่าวันนี้อ่ะตุ้งตะแกจะมารับว่าที่เราเคยกินยาก่อนมาสองเดือนที่แล้วอ่ะไอ้แปดเดือนที่แล้วอ่ะ
อืมแล้วทำไม
มาเมื่อวานนี้บ่ายโมงแต่นัดกันกับแบมบ่ายโมงออกมาคุยกันเวลายาย่ามาอยู่จะรับยูเซอร์ด้วย
เออ ยังไม่ไม่ให้ไปยังออกไปไหนไม่ได้
ไอ้เจ็ดคนเลยแรกบู
กับคนอื่นไม่ได้ ไปได้กับฉันนี่แหละเวลาทำงานกับไปคนอื่นไม่ได้
อันนี้ทักกันมาไม่ค่อยดี
กูก็ไปไม่ได้
<laughs> คนคงไม่ดี ไปได้แต่ว่ายังฟังกูด้วยเวลาเขาจะอยู่อย่าเพิ่งคุย
แน่แน่แน่
ถ้าวันนี้มึงไปได้นะให้เตะปลาเลย
ในการจะคุยกับพี่แบมสองคนไม่ได้ไม่ได้
ไม่ต้องกลับมารับพวกมึงเต้นไก่ย่างนะถ้าตัดแต่อีกคนนึงออกไปได้ไหมได้เลยตรงนี้ก็ต้องเตะย่างคือเอกับนี่เป็นยี่สิบไหม
เออ เออ อืม อืม
ยี่สิบหกคนแล้วนะ ว่าตรงอื่นน่ะบอกยังไม่ได้ว่าต้องรอกลับมาอีกคนหนึ่งให้มันใจบ้างดูเอ
เออนั่นก็เหรียญที่หนูให้เขาเจอนั่นแหละ
ตรงคนหนึ่ง
เอาล้วงออกมา อยู่ในนี้
มันยังไม่สุกมึงมาเอาไอ้กว่าลูกนึงเลยนะกูว่า
เออใช่
เออไม่เป็นไรอ่ะ
เราขอเราขอไง
ก็ใช่ไงมันสุกแล้วก็ว่าวางไว้นี่ให้พวกมันตายกินดิ
ตัวเองเอาใส่ถ้วยแล้วเองก็ไม่เอาบอกไม่กินว่างั้นน่ะ
อีเขามากินอะไรข้างล่างมาเมื่อวาน
เออกินมันอยู่แล้ว
ที่ไข่ไงไข่ผัด บอกอื้อเออ
เออ
มันหมดยังไม่รู้เขายัง
หมดแล้วมั้ง
สุกน่ากินในวันกูปิ้งอ่ะ
อืม
เขาบอกมันซื้อเขาเงินใส่ไว้ให้กินนั่นแหละ
อร่อย
แล้วทำไมเจ้าไม่เอามามามาแบ่งพี่แบมมั่งอ่ะ
ก็วันนั้นเนี่ยมันซื้อมามันก็ทำของกระเทียมมันก็ได้นี่แล้วก็
อามอาม อามได้กินกล้วยปิ้งอามอามได้กินกล้วยปิ้งเปล่าลูก
วันที่หลัง ยังไม่หมดว่า
อาม
มันมันสุกยังไม่สุกเดียวไปกินมันไม่อร่อย
ได้กินหรือเปล่ากล้วยปิ้งกับพี่สมจิตหรือเปล่า
มันไม่ค่อยสุกไง
ใช่
กล้วยปิ้งอ่ะพี่สมจิตเอาเอามามาให้อามกินมั่งหรือเปล่ากล้วยปิ้งอ่ะ
ไอ้บางบอกเอาแบ่งให้พี่หยกอีกเออ เออเดินมาว่าปวดเที่ยวปวดอะไรสักอย่างคิดก่อนว่าจะไปกินข้าวนี่เลย
เอามาป่ะ เอามาเหรอเอาอามได้กินแล้วทำไมพี่แบมไม่ได้กินอ่ะ
ยังไม่เข้าจอเลยค่อยเข้าจอนะ
เฮ้ยยังไงพี่แบม
ไม่ได้กินเพราะว่ายังกูไม่ถือมาพี่หยกก็ได้กินลูกเดียว
เออ
หมดแล้วมั้งถ้าลงก็นี่เหลือไว้หรือเปล่าไม่รู้
เออแล้วแล้วตัวเองเอาใส่ถ้วยไว้ไม่กิน
สมจิตอะไรขโมยอะไรกิน
เออ
ไม่เดี๋ยวกินข้าวมาแล้ว
กล้วยวัดกล้วยวัด
เอา
เนี่ย
มึงไปกินกล้วยวัดมึงไม่กลัวบาปกลัวกรรมเห
มีปัญหาเนี่ย
เออมึงก็ไม่กูกลับบัตรที่ไหน
รอ
เออ
ขโมยกล้วยวัดมากินมึงอ่ะ
มึงอยู่กับกูได้ไง
เอามึงเกี่ยวอะไรมึงไปขโมยกล้วยวัดทำไม
เออ เอาเอาบอกแล้วผู้ใหญ่ปลามาแล้วเอาเคลียร์เลย
ไม่ใช่บัตร ไม่ไม่ได้กินแต่ว่าไม่ได้เอาให้สองลูก
พี่แบมบอกตังค์ก็ไม่ได้เอามาจ่ายด้วย
เงินบอกบัง ฟังก่อนไม่ได้ที่วัดมึงไปเอาข้าวที่วัด หมายถึงว่า ปิ้งแล้วมันยังไม่สุกดีจะเพิ่งเอาไปกินเลยเลยว่า
เออ
มึงนรกแดกกระบาล
เออบอกบังได้ยินก็เลยว่าเออ ไปเดินกินกันเอาฟักทองกินมากันหมดแล้วเดี๋ยวเข้าไปแถวข้างหลังแล้วนับคนก่อนแล้วปัดหลังก็มาคุยกัน
เออเออได้ได้เพื่อนเออป่านหลังก็ไปคุยกันแหมเนี่ยก็
ลงลง
นักธุรกิจเลยนะ
มันไม่บอกเลยนะ
เออไม่รู้ว่าก็ฉันไม่อยู่ไงเขามาฟ้องฝ่ายปกครองเนี่ยแกทำผิดหรือเปล่าเล่า
ต้องนับคนก่อน หมายถึงว่าแกก็ต้องวันนี้เงินพันสามนะป่านะ
เอออะไรอ่ะ
ถึงจะเข้าไปเอาเงินได้ในวัด
เออ
วัด ธนาคารไม่ทราบเคยเข้ามาเอา
อะไรของมึงบักเด็ก
คนที่ใดคุณนับเขาเจ้า
เออ
น้อง
เออ
เอาพวกตะวี